สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน on the way ครับ ตอนนี้ออกจากหนองคายครับจะเข้าเมืองอุดรครับ เข้าเมืองอุดรแล้วลงของอุดรแล้วสิย้ายไป สิขึ้นไปนครพนมครับ เอ่อออกจากเวียงจันทน์ พักเวียงจันทน์ไว้ก็สิไปแล่นท่าแขกต่อครับแล่นคำม่วนมหาไชครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อันอยู่แถวบนนี่เพิ่นมาตรการโควิดนี่โอ้เข้มคักครับ เพราะว่ามันมันมีมันมันระบาดอยู่ครับ อยู่แถวมหาไชแถว แถวโรงงานครับ แถวโรงงานแถว เอ่อแถวเขตนั่นแม่นเบิดเลยครับ มหาไชคำม่วนท่าแขกครับ มื้อนี้มันเป็นมื้อข้าวสากเพิ่นพอดีครับ เป็นข้าวสากข้าวสากสปป.ลาวครับ ข้าวสากนี่มันสิมีหลายอย่างเนาะ เอ่อข้าวสาก ข้าวสากเขมรก็สิอีกอันหนึงครับแซนโดนตรานี่อันหนึงครับ ข้าวสากข้าวสากบ้านเฮาข้าวสากกันคนอีสานก็สิอันหนึง เออข้าวสากไทยก็สิอันหนึงครับมันหลายอย่างเนาะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะเป็นมื้อข้าวสากกันข้าวสากคนสปป.ลาวแท้ล่ะพี่น้องสปป.ลาวอะ เพิ่นสิเฮ็ดคือบ้านเฮาบ่น้องเพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่งแล้วมันมันบ่คือกันเด้ครับ มันคนละอย่างกันหลาย บางอย่างนี่ ผิดกันหลายอยู่ครับ ไปครับไปเมืองนำกันว่ามันสิคือบ้านเฮาบ่ครับ แต่ว่าวัดนี่ไปบ่ได้ครับเพราะว่าบรรยากาศช่วงอยู่วัดนี่ว่าอยากอยากเมืองช่วงอยู่วัดพร้อมเพิ่น เพิ่นปิดเลยครับ ปิดเมืองเลยมันก็เลยย้ายข้าวสากอยู่บ้านในในในหัวในหยังอยู่ดอกคือใหญ่คือกันกับบ้านเฮาล่ะครับ แต่ว่ามันก็บ่บ่จบปานใดเนาะ เออเพราะว่าบรรยากาศอยู่วัดบ่มีเนาะครับเนาะ ไปครับไปติดตามเมืองเลยครับว่ามันสิเป็นแบบใดครับผม
ฮัลโหลสบายดีพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับป๋าเซเนาะป๋าเซสิพาทุกคนมาเบิ่งวิถีชีวิต คนลาวเนาะมื้อนี้แม่น เพิ่นสิพากันห่อข้าวต้มขนมใส่บาตรเฮ็ดบุญเดือนเก้าข้าวประดับดินเนาะ แต่ว่าแต่ปีนี้มันสิบ่คือปีผ่านมาเนาะเพราะว่ามันเกิด พยาธิโควิด มันเลยเฮ็ดบ่สะดวกเฮาเลยพากันเฮ็ดข้าวต้มขนม เมื่อใส่บาตรอยู่บ้านและเฮ็ดพาข้าวอยู่บ้าน เพราะว่าอยู่เมืองใหญ่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เนาะ เพิ่นคนหลายย้านพยาธิโควิดนี่แหละเฮ็ดบ่ได้เฮาเลยเฮ็ดพาข้าวหรือว่าใส่บาตรอยู่บ้านเนาะเป็นบ้านน้อยๆเฮาสามารถใส่ได้แต่ว่าอยู่ในเมืองมันใส่บ่ได้ เดี๋ยวปาเซสิพาทุกคนไปเบิ่งวิธีเฮ็ดขนมเลยเนาะ อันนี้ก็คือมะพร้าวที่เฮาเกี่ยมไว้เฮ็ดข้าวต้มแล้วก็ขนมเนาะเฮาจะได้มีมะพร้าวได้มาซ้ำนี้เฮาจะเฮ็ดใจขนมขนมเนบแล้วก็ข้าวต้มเอาไว้ใส่ผ้าเข้าแล้วก็ไปใส่บาตรเนาะแต่ตอนนี้ป๋าเซสิออกไปซื้อแป้งมาเฮ็ดขนมก่อน ซื้อแป้งมาแล้วก็เฮ็ดขนม แล้วก็ ขูดมะพร้าวเฮ็ดใจมันเนาะ ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็คือเครื่องที่เฮาสั่งเพิ่นให้ เงินเขาจะได้ป้อนใส่อันนี้เนาะเพิ่นป้อนใส่นี่แล้วเพิ่นจะเอาไปทอนให้อยู่หั่น เกี่ยมไปซื้อเครื่องอื่นต่ออีก หานั้น ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะเราจะมาซื้อแป้ง เพิ่นเพิ่นบ่ให้เข้า <laughs> เพิ่นเพิ่นให้อยู่นอกเนาะให้เราจะได้สั่งเอาสั่งเอาแล้วเพิ่นจะเอามาให้ เอาแป้งข้าวเหนียวสองถุงข้าวเจ้าถุงหนึ่งแล้วก็น้ำตาลถุงหนึ่ง แม่ค้าเพิ่นจะเอาออกมาให้เนาะเพิ่นกันไว้บ่ให้เข้า น้ำตาลถุงใหญ่เด้อ หลังจากที่เราซื้อขนมหานั้นแล้วเราก็มาซื้อหมากไม้เนาะซื้อหมากไม้เกี่ยวไปใส่บาตร ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เฮียมฮ้อยเนาะซื้อเครื่องมาเฮ็ดขนมแล้วก็เครื่องไว้ใส่บาตรไว้ใส่ผ้าขาวมื้ออื่นเช้า อันนี้แม่นแม่นขนมที่ปาเซ่ซื้อมาไว้ใส่บาตรอันนี้แม่นแป้งเฮ็ดขนมเนาะอันนี้แม่นแม่นหมากไม้เอามาไว้ใส่บาตรแล้วก็ใส่ผ้าขาว หมากไม้ก็แพงพี่น้องเอ้ยโลตั้งสามพันสบายพัน ช่วงโควิดแล้วก็เป็นช่วงบุญอีกอันนี้มันตรงที่เราเกี่ยบไว้เฮ็ดขนม อันนี้แม่นมะพร้าวของเราเนาะ เกี่ยมลงมือ แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ การห่อขนมของเราก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย อันนี้แม่นขนมที่ปาเซห่อ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงปลายกว่าสิแล้ว ห่อคนเดียว แม่ห่อบ่เป็นเนาะ ห่อผู้เดียว ฝีมือล้วนๆ สวยปะ เฮาเสียไปนึ่ง นึ่งสุกแล้ว ออกมากินร้อนๆ โอ้โห แซ่บ สบายดีตอนเช้าวันอาทิตย์ทุกคน ตอนนี้ เรากำลังสิเฮ็ด แต่งผ้าขาวเนาะ แต่งผ้าขาวโอ เอิ้นแบบ เอิ้นพี่น้องผู้เสียหรือว่าแบบเจ้าถิ่นเจ้าทาง เจ้าเรือนเจ้าซาน เจ้าที่เนาะ มากินข้าวเดือนเก้า เราเฮ็ดแบบนี้ทุกปี แล้วก็จะ แต่ละปีไปเฮ็ดอยู่วัดแหน่ เฮ็ดอยู่เรือนแหน่ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดไปบ่ได้ ก็เลยเฮ็ดอยู่เรือนเนาะ แล้วก็เราจะมีไปเคนต้นอยู่วัด แล้ว สองสามมื้อจึงไป ช่วงนี้คนมันหลาย เลยเป็นช่วงบุญ ช่วงศีลแด่ คนหลาย ยังบ่เลย เลยยังบ่ได้ไป เลยเฮ็ดผ้าขาวอันนี้แต่งให้ ปู่ให้ย่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามากินเนาะ เอื้อยอ้ายผู้เสียมากิน แล้วแต่งผ้าขาวไว้แบบนี้อยู่เรือน บางคนก็จะบ่เชื่อ หรือว่าบางคนเขาจะเชื่อ หรือว่าแต่งแล้วเขาจะฮ้องมากินเนาะ ฮ้องแบบ พ้นผีผู้ตายหั้น หรือว่าแบบ สิว่าแบบใดเนาะ อันนั้นแม่บาเซเฮ็ดอันน้อยๆหั้นแหละ แม่นเอาไปยายใส่หัวแถวหัวเรือน เจหัวเรือนสี่เจเนาะ อันนี้เราเอาใส่อยู่ในเรือนใหญ่กับเรือนน้อยแนวละผ้า หลังจากที่ปะไว้อยู่เรือนในเรือนสองผ้าเนาะ เราจะเอามาใส่อยู่ตามเจหัวอีก สี่เจ ใส่เจละอัน แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลเนาะ อันนี้ก็บ่ประมาท
ฝากดีๆได้ถึงเจ้าทานได้กินได้ กินแล้วจะดีดีดีมีแห้งนี่ แขนขาไปได้ฝ่ากับเขาไปเลย กิน
บรรยากาศก็ได้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด มันไปใส่มาใส่ก็ยากเนาะ ไปหากันก็ยาก เลยบุญเขาเลยบ่ได้เฮ็ด เลยไปวัดบ่ได้ใส่บาตรบ่ได้ มีแต่เฮ็ดพาข้าวอยู่เรือน ว่าสิเมื่อใส่บาตรอยู่บ้าน แต่ว่าเขาบ่ให้คนมาหาใส่เมื่อ เขาย้านติดโควิดนำ ปาเซ่เลยบ่ได้เมื่อ ปาเซ่ก็ย้านติดโควิดนำเขาเนาะ เขาก็ย้านปาเซ่เลยบ่ได้เมื่อ คลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย